สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเควสหาสมบัติกันค่ะ อันนี้นะคะ ให้หาสมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้อุโมงค์เก็บพลัง สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำเควสนี้นะคะ ให้มาที่ด่านนี้เลยค่ะ Large Hot Rod Collider นะคะ จริงๆแล้วเราเนี่ยเล่นมาหลายด่านแล้วค่ะ แต่ว่าหาไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน ลองไปเล่นอีกแมปหนึ่งมา 2-3 รอบก็ยังไม่เจอ พอมาดูแมปนี้ เล่นรอบแรกหาไม่เจอนะคะ แต่คิดว่าเอ้ยมันน่าจะอยู่ที่นี่แน่ๆเลย ครั้งนี้ก็เป็นรอบที่2แล้ว เดี๋ยวเราไปลองหาดูพร้อมๆกันอีกครั้งค่ะ รอชะลอดูสักนิด ไม่เจอนะคะ ตกเฉย ไว้หาทุกมุมค่ะ รอบแรกไม่เจอ ข้างหน้าเนี่ยค่ะ เลี้ยวขวามันจะเป็นทางหลักนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายมา เพราะว่ารอบแรกเราเลี้ยวลงมาแล้ว มันบอกว่าผิดทางก็เด้งกลับไปรีเซ็ตไปทางหลักใหม่ ครั้งนี้ลองลงมาอีกรอบ อ๋อนี่ไงคะ เจอแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้จริงๆด้วย สำหรับเพื่อนๆที่มาทำเควสนะคะ ก็คือขับตามทางนี้มาได้เลย ตรงมาไม่ต้องเลี้ยวไปทางหลักนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายลงมา ทีนี้มาลองเช็คดูค่ะ โอเคได้จริงๆด้วย สำหรับใครที่จะทำเควสนี้ก็สามารถขับตามคลิปนี้ไปหาหีบสมบัติได้เลยนะคะ